สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ ตอนนี้ก็พา เอฟ ซี นะคะมากราบไหว้นะคะ ปู่องค์ดำนะคะ
สี เอ็กซ์ แอล สีขาวสีแดงก็ได้ครับ
นี่
สีขาวน่าจะมีครับเพราะว่าพี่ไปเอามาใหม่
น้องถามที่หู ใส่อันเอาเงินใส่บัว จะใส่
ทำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ได้เจ้าเดิมเรา
อืม
งานอยู่
มาหลายรอบ
โอ้เพิ่นมาหลายรอบแล้ว
เอานะครับ
อืมพอได้
พอได้ค่าน้ำปลาทูเนาะ พอได้ค่าปลาทูตลอดชีวิต
อืม
เนาะ
โอ้เพิ่นบอก
ได้เรื่อยๆ
โดนเรื่อยๆเนาะ
จริงว่าติดเลยเนาะ
โอ้สี่งวด อะไรอะ
ลืมปลาทูไปกินแซลมอนเหรอ
เออปลาทูไปกินแซลมอนเราเนาะ
โอ้สี่งวดติดเลย
สุดยอดสุดยอดคุณพี่มาจากไหนจังหวัดไหนนะครับ กาฬสินธุ์เนี่ยเนาะใกล้ๆ
กาฬสินธุ์
ใกล้ๆนี่เองเนาะ
โอ้ถูกสีงวดติดแล้ว
สีงวดติด สงสัยเอ่อเอาคืนศูนย์เอาคืนมาหมดแล้วเนาะได้คืนหมดยังได้คืนได้ศูนย์หมดยัง
ยัง
แสดงว่าอัพศูนย์เกิน อัพศูนย์อัพศูนย์มากเกิน
เพิ่นได้ อ่าสี่งวดติดแล้วเนาะแต่ก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ สุดยอดเลยนะสี่งวด
เมื่อวานได้มาบอก บอกแล้วว่าวัดไม่ได้
มันก้อนเอาเอาน้ำส้มมาถวาย
เออน้ำส้ม
น้ำส้มมาส่ง
เมื่อวานนี้อ่า
ที่เอา
ใบไม้ ใบไม้ร่วงลงมา หนึ่งเจ็ดเลย
ว้
ว้ายลองใส่อาจารย์หนึ่งเจ็ด
เออเมื่อวานไม่ได้ซื้อเด็กนี่นี่เมื่อวานไม่ได้ซื้อ
อืม
เมื่อก่อนน่ะซื้อ ได้เมื่อก่อน
ได้มาแล้วบอกได้หนึ่งเจ็ดยัง
หนึ่งเจ็ดบอกลอตเตอรี่ยังไม่ได้
เนี่ยโอ้ไปหาไปหาไว้
เออนะ
ไปหาไว้ไปหาไว้งวดนี้
มากี่เด้ทะเบียนรถผม
นะงวดนี้ซื้ออะไรให้บีเจ็ดเนี่ย กำลังพูดอยู่นี่นะใบไม้หล่นลงมา
เจ็ดสอง
ใบไม้หล่นลงมาแล้วโอ้ยิบดูหนึ่งเจ็ดหนึ่งตรงๆกันนะโอ้ดีลั่นเลยนะเมื่อวานกำลัง อ่ะเห็นครับตามสบายตามสบายตามสบาย เขาบอกวันนี้
วันนี้วัดท่านั้น
วันนี้เอาอะไรวันนี้บนอะไร
ขอปูขอปู
ขอปูกันเออเอา
โอ้ยขอ
บนเอา
ปูก่อน
บนเอา
กลับมาใหม่
ที่แล้วเอาน้ำส้มมาสองลังหมดเนาะ
อืมงวดที่แล้วเอาน้ำส้มมาสองลัง
อืม
อืม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
นั่น
โอ้
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดรถเบนซ์รถเบนซ์เอาไข่มาให้ไข่ไข่ ไข่ ไข่หนึ่งฟองร้อยห้าสิบฟอง
ว่า
อืม
ก็มันแผงละสามสิบใช่ไหม
อืม
แผงละสามสิบฟอง สี่สิบสองแผง บวกลบคูณหารแล้วมันอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบฟอง
อืมหนึ่งพันสองร้อยหกสิบฟอง
มันก็แจกไปแล้วแหละเจ้าของเจ้าของคนแจกเอง
โอ้แจกแล้ว
อันนี้เหรอสิบฟองสิบลังเหรอ
ฮะ
อยู่ในสิบแผง อันนี้เขามามาคนเดียวเมื่อวานมาคนเดียวเอามาขามถ้าอิ่มมาแต่วันที่เก้าเขาจะมาที่รถตู้มาวันวันแรกนะ ถูกถูกยกยกยกรถตู้เลยวันนั้นน่ะ
อืมคือจะมาในพร้อมกันในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันพรุ่ง
โอ
ตำหนักใหญ่
นี้พรุ่งนี้
้
พรุ่งนี้น่าจะชุดใจ
ค่ะ
เตรียมถ่ายให้ทันแล้วกัน
ไอโอมาป่ะหรือโอ
มาหนึ่งเจ็ดยังไงก็หนึ่งโอ้
อืม เดี๋ยวจะมาดูแม่เพื่อนเมื่อกี้
ไปทำงานไปทำงานไปทำงานตามไปตามไปดูในถ้ำไปเห็นไหมอยู่ในถ้ำเห็นไหม
ถ้ำก้าวเข้าไปครั้งแรกเจอเลยหนึ่งเจ็ด
เจอเลย
หนึ่งเจ็ดเหมือนคนมาเขียนไว้เลย
อืม
โอ้เลขแล้วก็เลข
เอามาเล่าก่อนมาเล่า
โอ้เลขอะไรนะแม่เดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อย
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
เอาจะไปทางไหนแล้ว
แม่เข้าไปในถ้ำเมื่อกี้เหรอครับ
ข้ามข้ามข้ามเมื่อกี้เนี่ย
อ่า ทำจริง
โอ
บอกว่าถ้าถือจะให้มาอีกไงให้มาอีก
้ โอ
อยากอยากมาอีกครั้งสอง
้ ก็หนึ่งเจ็ดก็เป็นเลขเดียวกับที่ใบไม้หล่นเมื่อวานเลยเนาะ
จ้า หนึ่งเจ็ด แต่สามตัวนั่นกลัวออก
แม่
ชัดเจนมาก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แม่ไปเจออะไรเจออะไรมาในถ้ำนะครับ
โอ้
เจอเลข
เจอเลขเจอเลขอะไรครับในถ้ำ
หนึ่งเจ็ด
อื
อยู่ตรงไหน
ม
สวยเลย
อยู่ตรงไหนตรงนี้ยังอยู่อยู่ไหมหรือว่ามันลอยขึ้นมา
ไม่ไม่มันอยู่พื้น
มาอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเอ้าเดี๋ยวเราจะ
ด้วยพี่
กลัวออกข้างล่างหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น
อยู่ฝั่งนู้นพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเล่าความฝันก่อนนิดนึงเมื่อกี้คุณแม่เล่าความฝันมาว่าไงนะ
ฝันเห็นเด็ก
ฝันเห็นเด็ก
อยู่กับช้างน้อย
อ่า
ก็ตีเป็นเก้าหนึ่ง
ก็เลยตี ตีเป็นเก้าหนึ่ง
จ้ะห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งตรงกับเลขทูปอาจารย์เลยนี่โอ
จ้ะ
อื้
เอา
ม
นั่นแหละจะไปซื้อหวยใต้ดิน
เอาเอา เดี๋ยวเราพาเราไปดูอันหน่อยได้ไหมเลขเจ็ด
นั่นบอกคนนั้นน่ะ
ไหนคุณพี่ พาไปดูได้ไหมครับนี่
ไปนิดนิดไป
แฟนคนโทษตาม
อ่าเชิญครับเชิญครับ
เอา
โทษตามอยาก
แม่หลบนะ
แฟนคนโทษตามแล้วเดี๋ยวพ่อหนูโดนด่า
ไปนะนะอยากไปอัน
เอา
วัดวัดอรุณธรรม
เดี๋ยวพ่อหนูโดนด่า
โอ
ไปบ่วัดอรุณธรรม
้ มันอยู่ฝั่งนู้นบอกอยู่ตรงไหน ไปดูนิดนึงไปไปไปเดียวแม่
ไปค่ะไปค่ะไปไปไป
ไปแป๊บเดียวเอง
ไปดูอะไรไปดูเลขเหรอ
เดี๋ยวพาไปดูเลขหนึ่งเจ็ด
เออ
เอฟ ซี
ถอดกันเนาะ
ไปเดี๋ยวไปดู นี่ก็เป็นในถ้ำเนาะ โอ้เย็นมากเลยข้างใน
เจ็ดนะ
หืม
เจ็ดจริงๆเลย
เออแล้วก็หนึ่ง เขาบอกไงอธิษฐานว่า
หนึ่ง โอ
อ้ยากถูกหวยไงอยากถูกหวยไง
ก็หนูเข้ามาหนูขนลุกนะ
เออ
เดี๋ยวเห็นก่อนให้
หนึ่งเจ็ดเหรอครับ
เออ
ชัดเจนมากเลย
ก็นี่ไงชัดเจนไหม
หนึ่งนี่บ่
ได้แล้ว
จ้า
เอ้า
แล้วเห็นแล้วจ้ะ
เดี๋ยวก็เจ็ด
อันนี้ก็เป็นเจ็ดก็ได้นะนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเลยนี่เห็น
อ่า
เออเนี่ยเนี่ยเก้า
ไหม
อืม
หนึ่งเจ็ดเลยน่ะ
เออตรงๆเลยน่ะ
เอ้า
เก้าหนึ่งเจ็ด
อันนี้เลขอะไรนี่
ไปไป
สามบ่
เจ็ดเท่านั้นที่ผมรู้
อื
เก้าจริงๆนะ
ม
เออเออ
นี่หนึ่งอันนี้เจ็ดเนาะ
เห็นแล้ว
นี่เลขเก้าใช่ไหมนี่เก้า
อ่า
หนึ่งเจ็ด
โอ้
โอ้
กิ่งไม้
เก้าหนึ่งเจ็ด
กิ่งไม้อะไรเหรอเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ
เป็นยูทูบเบอร์
นั่นกิ่งไม้จริงเลยครับ
ไม่รู้ แต่ว่าเห็นหนึ่งเจ็ด
เออ
ก้าวเข้ามาปุ๊บ
เออ
เอา
ก้าวเข้ามาปุ๊บเห็นเลยน่ะ
เห็นเลยอ่ะ
เอาไปเรียน เอาตาดีเนาะ
ค่ะค่ะ
มืดขนาดนี้ยังเห็นเลย
รู้แต่อธิษฐานเราตาดี
เห็นแล้วค่ะ
เอ
รู้ไม่เห็นพี่เขาหน่อยพี่เขาเรียกมาดู
อ เอา
โอ้สิ
เห็นชัดเลยนะแต่ว่าคนเหยียบเออคนเหยียบคนเหยียบก็เลยไม่เห็นชัดเลยคนเหยียบไปเหยียบมาเนาะ
ชัดเลยชัดเลยชัดเลย อื ม
โอเค
เอาเอาเอา
แต่พอถึงอาหารมาเนาะเออหนึ่งเจ็ด
มองไปเห็นเลยเนาะ
จ้า
มันเป็นมันเป็นเศษไม้มันก็เรียงกันเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
ถ้าอยู่ข้างล่างก็ออกข้างล่างหนึ่งเจ็ด
ตาดีแท้
หนึ่งเจ็ดก็ออกข้างล่างนะ
อ่า
พี่
ได้โอกาส
พี่ เมื่อวานอ่ะพี่ว่าเป็นไหมว่าอะไรก็หนึ่งเจ็ดนะ
อ่า เจ็ดหนึ่งแล้วนั่นแหละรวมเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลย
นะ
ตรงกันตรงกันสาธุสาธุ
ช่วยหนึ่งเจ็ดข้างล่าง
คุณพี่พาไปดูเลขเจ็ดครับ อ้าว โอ้ยดีใจนะดีใจนะ เออเห็นเลขหนึ่งเจ็ดเลขหนึ่งเจ็ดนะครับตอนนี้เป็นจุดบนนะ บนด้วยเหล้าขาวนะครับบนด้วยเหล้าขาวจะมีปู่ใหญ่แล้วก็ปู่แหม่มนั่นจะเป็นอาจารย์
อื ม
ซึ่งเป็นพ่อของอาจารย์น็อตตี้นะครับ
โอ
อาจารย์แหม่มตัว้นี้คือปู่ใหญ่นะครับตรงนี้จะบนบานศาลกล่าวขายที่ขายทางนะครับบนบานตรงนี้จะบนด้วยอ่าเหล้าขาวนะครับเหล้าขาวกันอย่างเดียวนะถ้าจะบนก็คือเหล้าขาวนั่นแหละ
อ๋อจุดนี้เนาะ
สำคัญก็คือบนเหล้าขาว ถ้าวันไหนก่อนหวยออกถ้าวันไหนได้กลิ่นเหล้าขาว อย่างงวดที่ออกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า เดินเข้ามาเนี่ยอาจารย์เดินเข้ามาดูเนี่ยจะมีกลิ่นเหล้าออกเลยเนี่ยปกติได้กลิ่นไหม้ไม่ได้กลิ่นนะ
โอ ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นเลยครับ แต่วันไหนที่เลขจะออกเลขจะเข้าของอาจารย์กลิ่นเหล้าจะออกเลย
อ
เหมือนืจะบอกว่างวดนี้มาแน่นอน
ม ครับ
แล้วงวดนี้ก็เลยเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะ ได้กินเหล้าอาจารย์บอกได้กินเหล้าได้กินเหล้าแรงมากกว่านั้น
ครับผม นี่ครับพี่ ผมเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ยในด้านในเนี่ยไม่เคยเข้ามาเลย
เป็นกองแล้ว สัญญาณของดี ดูแล้วครับได้เห็นนะได้เห็นเราอยู่ในคลิปสั้นเราเลยครับเนี่ย
ครับผม
อ่าไปก็
นี่ฮะเมื่อกี้พา เอฟ ซี เข้าไปดูเลขเด็ดเนาะ ที่อ่าทาง เขาเรียกอะไรเดีย
ทำนะคะ
เนาะถ้ำนาคานะด้านในที่มีคนเข้าไปแล้วก็เห็น นะก็เลยออกมาบอกด้านนอกก็เลยเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเห็นจริงๆ
ไปลองลองดิ เอาน้ำผาไปแจกแล้วก็ หยิบลูกปิงปองให้พี่หน่อยดิ
มาน้อยเทสหน่อย
พี่มาวันแรกที่ไปที่ไปจับได้ที่มันออกหกสามอ่ะ ห้าหกสามเอาลองให้หน่อยว่าจะ ไหนน้ำผาไปชาเนาะ หนึ่งเจ็ดมามีเฮแล้วนี่ เอาน้องไงน้องไงมาเมื่อที่แล้วเรามาครั้งแรกนะครับเรามาแตะหน้าผากแล้วก็จับได้ ห้าหกสามวันนั้นเรียกออกห้าหกสาม ดูน้องไงวันนี้จะได้
ลุ้นนะ
ขอให้ทุกคนรวยๆนะ
คนคนคน
ลูกตัวร้อนลูกเลย
สอง
เอาลงใหม่ใช่ไหม
มาลงมาเลย คนใหม่ เจ็ดนั่น
อืมเจ็ดมาเจ็ดมา
เห็นไหม ว่าแล้ว
ขาดเกินแต้มหนึ่งขาดเกินแต้มหนึ่ง
สอง สองตัว
อืมสองตัวพอพอพอ
โอ้ยเอา เจ็ด
ร้อนหลังว่า
นั่นนั่นนั่น
เมื่อกี้ข้างในหนึ่งเจ็ดเนาะ
อ่าอันนี้เจ็ด
อันนี้สองเจ็ด
สองเจ็ดนั่นมาแล้วเห็นไหม
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
เอาเอาขึ้นมาดูไหมก่อน
สูสีกันอยู่
ไม่เขาว่าแล้วเห็นไหม นี่ จับได้สองเจ็ดครับ ว่าแล้วว่าแล้ว ต้องมีอะไรที่เป็นสื่อได้
ครั้งแรกอาจจะ
จับได้ตัวนี้เลยนะครับนี่
อือฮึ
เหมือนครั้งแรกที่พี่มาพี่ก็จับได้ห้าสามหก
อื
ห้าหกสามวันนั้นก็ออกห้าไอ้สามหก
ม ครับผม
เอานะครับ
เนี่ย
นั่นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะว่าแล้ว
ครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
เออนะครับโอ้เนาะเอาติดแค่นี้นะครับมีโอกาสอีกแล้วครับ
ใช่
อืมน่าร้อนเลยไหม
โอ้
อ่าเดี๋ยวน้อยจับได้ครับ
น้อยบอกว่าร้อนหลังเลยเมื่อกี้ไปล้วง
สองเจ็ด
ร้อนหลังว่าว่า
โดนแดดป่ะ
เอาเหรอสงสัย
<laughs> แต่ว่าแดดร่มอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะนะครับตามนั้นนะ
อ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับทุกท่าน
ไม่นะครับ
สนับสนุนให้
มอมเมามอม
อ่าซื้อลอตเตอรี่นะฮะ รัฐบาลเท่านั้นเนาะสลากกินแบ่งนะฮะ
เป็นไงล่ะว่าแล้วเห็นไหม
ก็ลองเสี่ยงโชคกันดูนะฮะ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง คืออะไรก็ได้ที่มีเจ็ดเลย
ในถ้ำนาคาเมื่อกี้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะตรงนี้น้องไอซ์หยิบครั้งแรกก็ได้สองเจ็ดนะฮะเจ็ดสองนั่นเองนะครับ
ไปต่อ ง่ายกว่าเนาะ
ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะทุกท่าน
บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ